จังหวัดลพบุรีพิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นของจังหวัดลพบุรี เพื่อเข้ารับเกียรติบัตรในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมศูนย์บริการคนพิการจังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติของจังหวัดลพบุรี โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมการพิจารณา ทั้งนี้สภาสมาคมขออภัยครับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบหมายให้จังหวัดลพบุรี พิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดจำนวนหนึ่งคน โดยเสนอเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติประเภทใดก็ได้ เพื่อให้ผู้ที่ประสงค์จะเสนอชื่อเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดลพบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอชื่อเพื่อรับเกียรติบัตรในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก โดยหลักเกณฑ์การคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติประเภทแม่ของเอ่อแม่ดีเด่นนะครับมีอยู่หกประเภท คือแม่บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม แม่ผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียร แม่ของลูกผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ แม่ผู้เป็นเกษตรกร แม่ของลูกผู้เสียสละ และแม่ของลูกที่เป็นอาสาสมัคร ซึ่งผลจากการพิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดลพบุรี ได้แก่นางสาวกนิษฐาจิรพันธ์วานิช อายุ ห้าสิบหก ปี ภูมิลำเนาครับบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้า ถนนนเรศวร ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เป็นประเภทแม่บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมครับ